พี่จำได้ี่นิเชล็อกซ้ายอ้ี่ซ้ายไสผัดแบ๊กสไลด์ทูนี่เไว้ชัดชิดเลยเพิชามาหาูทีนักจาเซดีเด็เตอวันีชฟอี่บลอกเสร็จหาเรื่อพีดีพีไม่ได้ไรเอามาก่อนดูเสร็จขอมันด้ก่อนนี่ชล็อกอี้ทีไสผั สไลด์พุเลีบไวทมาต้นทาช้าเบดีดีนับโบจัเตซี้าชัเตอรครับสลับไต่เตาขเลคค่ะสได้แลวนะล็อกอือที่สายสวยมากครับได้ครับสไลด์ทมานึ่งลีตามอสลับเซาโบฮึ เลเบ็อกล็อกตีขวาไซดแดบ็อกสไลด์ทุลกเลียวสไตล์เข้นมาครับเทิรนเต้านบมาเล่ิร์นในสองสามคู่สลับนเลคเกอทขอหน้าหลังน้แล้วนี้นะสเ